หลังจากตลกดังจั๊กกะบุ๋มค่ะเปิดเผยว่าเตรียมเข้าอุปสมบท ส่วนปัญหาหนี้สินที่ติดค้างกับแม่ปูนาเบื้องต้นจะหาเงินส่วนหนึ่งมาชำระก่อนบวชหนึ่งก้อนค่ะ หรือถ้าหาได้ทั้งหมดก็จะชำระให้หมดก่อนบวช เมื่อหลังสึกแล้วก็จะไปถอนแจ้งความทั้งหมดค่ะ ไม่ดำเนินคดีทุกประการ ยืนยันไม่ได้บวชหนีหนี้ตนจะบวชหลังจากสะสางเรื่องนี้ค่ะ ขณะที่แพรรี่ไพรวัลย์หรือไพรวัลย์วรรณบุตรก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงกรณีนี้ค่ะว่าติดหนี้ต้องเคลียร์ตัวเองก่อนนะคะ จะหนีไปบวชไม่ได้ มันบวชไม่ขึ้น เพราะเวลาพระธรรมวาจาจารย์สวดถามว่าอนโณสิ เธอไม่เป็นหนี้ใช่ไหม จะตอบยังไงคะ นอกจากนี้ค่ะแพรรี่ยังได้ระบุข้อความใต้คอมเมนต์ด้วยค่ะว่า มีวิธีที่ทำได้คือไปแจ้งเจ้าหนี้ แล้วให้เจ้าหนี้ยกหนี้ให้ค่ะ ถ้าเป็นหนี้สินที่ทำสัญญาไว้ มีคนในครอบครัวรับผิดชอบดูแลชำระแทนในระหว่างที่บวชอยู่ทำได้นะคะ แต่ถ้าเป็นหนี้สินที่ไม่มีใครชำระแทน และผู้ที่จะบวชจงใจใช้ผ้าเหลืองเพื่อหลบเลี่ยงในการชำระหนี้หรือสร้างความลำบากใจให้กับเจ้าหนี้ในการทวงเงินแบบนี้ไม่ได้ค่ะ